แต่ถ้าเรารู้พิกัดคนนั้นครับก็เป็น
หมา
อีก เรื่องหนึ่งที่น่าท้าทาย และเขาจะรู้ไหมเขาต้องรู้ เพราะเขาก็มี
อืม
ต่างคนต่างรู้ แต่จะดูว่าใครมีไหวพริบปฏิภาณและความรู้มากกว่ากัน
ค่ะ
ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่าผมพูดแล้วมันเป็นความลับหรือกัมพูชาจะรู้เขารู้อยู่แล้ว เขามีอุปกรณ์เหล่านี้อยู่แล้วแต่มันเป็นเรื่องความคิดปัญญา
อืม อืม ค่ะ
ที่ต้องรู้เท่าทัน
ค่ะ
เอาละทีนี้พอเราไปถึงแม่ทัพรู้ว่าท่านก็เลยพูดประโยคสำคัญว่าขอบคุณสำหรับมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเพราะเป็นกลไกที่ไม่ต้องอาศัยราชการ
อืม
ที่ทำให้ระบบล่าช้าที่ผมเคยอธิบายครับ เก้าสิบ วันเป็นอย่างน้อย
อืม
แล้วเขาอยู่ยังไงในระหว่างเราให้ไปอย่างน้อยเขาก็รู้ว่าคนอะไรครับมันอยู่ที่ไหน เอาละบางอันมันจะใช้เทคโนโลยีหลบแต่หลบไม่หมดแล้วดูหนึ่งไม่ใช่ไปจับกุมและจะ
เอ้ยสีแดงว่ะ
ฮะอะไรวะ
บูกาตี้
กูบอกแล้วใครก็มีได้
เฮียนี่มันรวย มันแพงนะเว้ย
ดีไหม ผมให้ดูเว็บเล่าให้ฟังผมเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าบูรณาการในกรรมาธิการหนึ่งข้อที่ผมพูดไปเมื่อวันก่อนท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าทำไมโดรนถ้าคุณจะหาพิกัดจริงๆคุณเปิดไฟ
เฮ้ยมึงอย่าถืออะไรนะ มึงอย่าถือมอเตอร์สตาร์ทในไปเขมรนะเว้ยเขาถือว่าเป็นระเบิดนะ
คุณก็ใช้กล้อง อินฟราเรด
ไอ้เฮียไดสตาร์ทอะนะ เฮ้ย
<laughs>
จริงว่ะแบงค์โดดเร็วโดดโดดโดด
ทำไมวะไดสตาร์มันทำไมวะ
เขมรมันเห็นว่าเป็นระเบิดไง
มันบอกว่ามันเป็นระเบิดที่ที่เราเอาไปโยนใส่ไม่ใช่
ฮะ
เออ
โยนใส่ทิ้งเครื่องบินใส่
เออมอเตอร์สตาร์ท
เจ้ากูโดดช้ามากเลย
ไม่เป็นไร
แล้วประเด็นคือแม่งออกข่าวด้วยไง
เออ
ดูแบบ
<laughs> เขาเป็นระเบิดเขาล้อมรั้วแม่งร้อยเมตรต่อจุดหนึ่งอันนี้แม่งอะไรอ่ะห้าห้าศอกเอ้ยไม่ใช่สองวา
อย่างวะ มันบอกคืบหนึ่งไอ้สัส
<laughs> คืบหนึ่ง
เห็นคืบเดียวคืบเดียว
<laughs> โอ้ยเฮียกูรู้สึกว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ทำไมวะลง market เหรอ
โอ้โห ไอวิน
เฮ้ยเฮียไอสัตว์หน้ากูมีคนเฮียมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ใช่ใช่ นั่นนี่แล้วลูกอ่า
เชี่ยตกใจหมดเลย
ส่งมันส่งมันส่งมัน
เชี่ยตกใจเยี่ยวแทบเล็ดไอ้สัตว์
โอ้โหพก <laughs> ได้พกไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมันไม่สู้มึง
ปีที่แล้ว
มันมายิงกูดิ
ไอ้แบงค์มา มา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 เอาไอ้ปืนมาเอาปืน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูกูหาเองไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เป็น
กูจะเป็นกำนันเกมเนี่ย
ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าทางจีน
อะไรใครเป็นกำนัน
ได้ละ แบงค์
แล้วมึงนั้นเดี๋ยวกู
ที่ปืนที่ปืน
หาทางปีนก่อน
ไม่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 คน
ปืนที่ปืนกูทิ้งไว้แล้วนะปืนอ่ะอันนี้กระสุนกูทิ้งไว้
ปืนอะไรวะ มึงทิ้งปืนอะไร มึงทิ้งแต่กระสุน
ยูเอ็ม พีไง
ยู เอ็ม พี เออได้ละ
ที่พื้นตรงนู้นน่ะเห็นว่าไม่เห็นอ่ะ
ได้ละได้ละได้ละ เสียงรีโหลดมึงเหรอ
เออ
ในใจผมนะอาจจะมีสมมติที่ที่สี่ห้าหกก็สุดแท้แต่
เอ้ย มันโดดไงวะ
หนึ่งคุณเปิดไฟ เพราะคุณต้องการทดสอบแอนตี้โดรน
อ้าว ไม่ใครวิ่งมาทางกูอะ
ว่าเราใช้คลื่นความถี่อะไรเขาใช้คลื่นความถี่อะไรแล้วปรับไปปรับมา
มีคูณหกเอาปะ
สนุกมาก เรียนตามตรงว่า
ใช้ก่อนเลยใช้ก่อนเลย
สำหรับทีมงานข้างหลังผมนะที่อยู่ข้างหลังผมให้ให้บอกหน้า ถ้าเป็นไปดีแล้วเราก็รู้เท่าทันทีอันนี้ข้อแรกทำถึงไม่สบายใจ
เฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคน
แต่ไม่ประมาท ข้อที่สอง มีแสงไฟ และก็ต้องการกัด และเมื่อแอนตี้โดรนใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลเพื่อไปเตรียม
ไหนคนวะ
โดรน โดรน
โอ้ยเฮีย
โอ้ยเหี้ยทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เยอะจัด เออ
ช่วยด้วย
ไอวินกูเห็นมึงอยู่เพื่อน อ๋อไอ้เหี้ยมีคนอยู่ข้างบน
วันแรกที่ เสียชีวิตเกลื่อน
แล้วมันถือกระทะมาทำไมอะ
ปา
ทหารเสียชีวิตเกลื่อนจนปัจจุบันก็เก็บซากศพกันไม่หมด
ปาระเบิดใส่เฮียนั่นก่อนดิ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เหม็นคลุ้งไป โดนทั้ง
โอ
ใจนิ่งปะ
เนี่ยทั้งหน้า
้
ใจนิ่งปะ
ทั้งหลังเลยอ่ะ
ทั้งตี
คลิปที่
ลูดทั้งตี
เอ้ยเก็บทั้งตี้
แต่ว่ามีคนยิงจากที่อื่นด้วยดิมันยิงคนบนหลังคาเมื่อกี้
ดัง ทำไมห้าวันแรก
เหี้ยจะหลับเลยกู
ถ้ามีเนี่ยใช้ไปแล้ว
ถูกไหม
ไม่มีแน่นอน
รีบเก็บชิปไปชุบดีกว่า
ผมก็เชื่อว่าของเก่าไม่มีแต่ไม่ได้แปลว่าของใหม่จะไม่ถูกไหม
เฮ้ย เช่นนี้มีเรดดอทไม่แบ่งไอ้สัส
ที่กูมีที่กูมี
ครับ เวลา
ที่กูมียายาใหญ่เก็บยาใหญ่ใช้เลย
เวลาทำให้ทั้งสองฝั่งปรับตัวได้และเวลาที่เกิดขึ้น
กูไปละ วิว
ให้ทั้งสองปรับตัวได้
ตัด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 
มันเป็นเพราะความการเมือง
วิว
ที่ทำให้เรารู้และทำให้เกิดการปรับตัว
วิว
ดังนั้นความเสียหายถ้ามันจะมาก
เออ
โอ้ยยาโคตรเยอะอะ
ไม่ใช่การ
วิว
ใช่ไปชุบก่อนเถอะ
ไปก่อน
ไปชุบก่อนเถอะ
ไปก่อนไอ้เหี้ย เออเยอะก็จีให้เพราะกูมาเนี่ยมันมันเยอะไง
ใช่
วิว ไปแล้ว
ที่จุบอยู่ตรงที่กู mark อะ
เออแต่ว่ากูไปทางนั้นไม่ได้แต่ว่าทางที่มึงมาไม่มีคน
เออ
ได้
รถอยู่หน้ามึงอ่ะ
เอ่อตรงนี้อะ นอกวง
<laughs> เฮ้ยเราจะไม่เราจะไม่ใช้รถแบบนั้นเลย
โอ้ ต้ม
รักโลกจริง
โอ้ยฮิว ตรงนั้นมันมีคนอะเฮียโคตรอันตรายเลยสัตว์
ๆแบงค์เราเราโดดลงที่เดิม
ปั่นจักรยาน เฮ้ยสไนใครวะ น่ากลัว
ไม่ได้ยิงมึงถ้ายิงมึงจะมีเสียงฟิวมาหา
เอ้ยกูปั่นจักรยานด้วยความเร็วกระสุนไม่ทันได้ฟิวกูหรอกไอ้เหี้ย
เออแต่มาถึงตึกอย่างนี้ใช่ไหม
ความเร็วแสง
<laughs>
<laughs> ตึกเหี้ยคนหัวแตกแล้วก็ร่วงลงไปเลย <laughs> มันไม่มีเสียงกระสุนแบบมันไม่มีกระสุนแหวกอากาศที่มีแต่กระสุนแหวกกะโหลกกูนี่แหละ
ตัวพับ
<laughs> เหี้ยเสียงแบบกระสุนแบบผ่านเข้าเนื้อ
ง่าย ทำไมล่ะครับเราคิดถึงว่าฝูง
เหี้ยปั๊มยาแบบใจนิ่งสัตว์อะเมื่อกี้ <laughs> แบบเดินยัดนะกูรู้
อย่างน้อย
<laughs> กูก็วนรอบเสาไอ้เหี้ยแล้วปั๊มไปวนไป
รถหนักได้แต่
มีคนปะวะ
ขึ้นมา คุณทำอะไรไม่ได้เลยต่อให้เป็นช้าง
ไม่มีไม่มี
คุณก็จัดการไม่ได้ถูกไหมครับไม่ใช่จัดการได้ง่ายๆไม่จัดการไม่ได้นะครับจัดการ
โน่โดดทีนึง
ต้ม
ได้ไม่ง่ายในยุคปัจจุบันเพราะอะไร
ฟัก
ไอ้แบงค์เราโดดไหนดีวะ
ที่เดิมก็ได้
โอ้ยทันทัน
ไปสิบห้าวิโดด
ยังไง
ที่เดิมเหรอ
อืม ก็ไม่รู้อ่ะคนมันลงก่อนแล้วอ่ะ แล้วมันจะบังคับโดดในวงใช่ไหมล่ะ
คนอะ ไหนดีวะลงที่เดิมได้นะหรือลงที่ไอคิด
พี่คิดดีกว่า
มึงลงที่กูทำไมเฮีย
ตรงนี้ไหมขอบวง
เออเออเออ
อนาคตกูก็ไม่ค่อยจะมีไอ้ชิบหาย มีกิฟตั้งมีใครเอาปะ
อ่ะเดี๋ยวหาปืนก่อน
ตรงนี้มีปืนอยู่นะ แต่มึงจะ
เจอรถไหม
แต่มึงจะกลับไปฟาร์มศพมึงปะล่ะเพราะว่ามันมีไอ้นี่อ่ะมันมีของมียา
กลับ กลับนะครับมัน อันตราย ไม่เจอรถเลยเอ้ยเจอรถแล้วตรงนู้น
มึงจะไปเอารถก่อนใช่ไหม
เอากูเอาปืนก่อน
ไม่เอารถก่อนวะ
เอาปืนก่อน
ผมก็อ่อนแรงคือน้ำตา ผมชมภาพ คนมามันพูดมาดู มาเหมือนกันและทีนี้ สิ่งที่ผมประทับใจทำให้ผมเนี่ยเหนื่อยนะ แต่ก็รู้สึกว่าใจฟูขึ้นมาคืออะไรครับคำที่ท่านยืนยันในสิ่งที่ผมคิด คือมูลนิธิยา เป็นกลไกที่ ช่วยได้มากว่ามันไม่ล่าช้า ท่านให้สัมภาษณ์ไปด้วยน่าประทับใจมาก
ใช่ค่ะ
ไปลองฟัง
ดีค่ะไปฟังค่ะท่านประธานที่ให้สัมภาษณ์ในวันนั้นค่ะ
ผมในนามของ กองทัพบก โดยเป็นผู้แทนที่ทาง กองทัพภาคสองซึ่ง เป็นผู้ปฏิบัติโดยตรงต่อปัญหา ที่ผ่านมา ต้องขอขอบคุณ พี่น้องคนไทยโดยเฉพาะกลุ่ม กลุ่มอาจารย์ยาข้อสถิต ทั้งสองกลุ่มนี้ถือว่า ทำความดีเพื่อแผ่นดิน เพื่อส่วนรวมของประเทศชาติ ก็ขอชื่นชมนะครับ ส่วน อุปกรณ์อุปกรณ์ที่จะมอบให้วันนี้เป็นความจำเป็น
มีปืนอะไรให้ใช้บ้างวะ
ที่เราก็เห็นแล้วว่ามัน
มีเยอะแยะเพื่อน
มันเป็นการลดแผ่นดิน
อยู่ที่ว่ามึงจะใช้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
แล้วก็ ทุกอย่าง
ถ้าโดนมอไอถ้าโดนจักรยานชน จะตายเปล่าวะ
ตายดิเฮีย
ไม่ตายเลือดลดเลือดลดเลือดลด
เฮ้ย
จริงเลย
เชี่ยจักรยานมันวิ่งด้วยความเร็วสูงนะเว้ยมึงพูดดี
ไม่ไม่ไม่มันลดมันลดเฉย
ๆไหนไอวินลองดิ
ลองทำไม ไอ้เหี้ยมันติดตามมาแล้ว จะฆ่ากู
ไอเฮียเลื่อนรถนิดเดียวนะ <laughs> เฮ้ยมันลุยโคลนแบบ โคลนขึ้นเป็นลายเลยวะ
อยากให้น้อง ที่อยู่ทางหน้าเพื่อ
เชี่ย
เพื่อใช้ป้องกันตัวเอง ใช้ลาดตระเวน
ไอ้แบงค์มันจะยิงกู
ในการเปลี่ยนแปลง
มันจะฆ่ากูมันจะชนก
มึงกูชูวนมึงด้วยจักรยานเลื่อนรถยี่สิบหน่วยนะ
ซึ่ง
<laughs>
โคตรเยอะเลยยาไม่ค่อยมีอยู่ไอ้เหี้ย
เอายาปะเฮ้ยใครขับรถอะ
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงกระสุนกูย้อยหนักจัดเลยวะ
ผมต้องขอบคุณพี่น้องคนไทยที่
ๆเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะมันอะไรสลับสลับแถวๆเนี้ย
ที่ในการ ยึดในแนวทางของรัฐบาล
ไม่รู้อะ
เพื่อใช้เพื่อแผ่นดินนะครับขอชื่นชมแล้วก็
เร็ว
ตัวผมเองก็จะนำเรื่องนี้ไปบอกเล่าให้พี่น้องชาว
เนี่ยคือคอมกูอะมันเปลี่ยนภาษาเองเว้ย
ว่าสุภาพ ว่ามีพี่น้องคนไทย
เหี้ยนั่งหลังยิงไม่ได้แบงค์
เออ คอมกูมันเปลี่ยนภาษาเองอะนี่ขนาดกูล็อก
เร็วยิง
Windows เลยนะ คือมันไม่ได้เป็นที่คีย์บอร์ดอะอยู่ดีแบบมันเปลี่ยนเองโดยแบบ โดยโดย default เลยอะ
มันบอกให้มึงเล่นแบบ ลำบากลำบากหน่อย
เดี๋ยว นั่นสะพานเหรอวะทำไมสะพานมันแปลกๆวะ
มันขาด
สะพานขาดสะพานขาดตรงมาอีกตรงมาอีก ตรงมาอีกนู่นตรงไปข้างใน
ไปได้ไปได้สะพานขาดอ่ะ
ผู้เล่น จี ที เอ ถูกใจสิ่งนี้
เฮ้ย อย่านะ อย่านะมันมีโอกาสเดียวนะ
เว้ยเครียดรถมันเร็วๆดิ
โอกาสมันมีแค่ครั้งเดียวนะ ความเร็วถึงว่าน่า
ถึงโคตรถึงอ่ะ
ยิปปี้
เมื่อกี้เหมือนกูขับสวนอะไรแบบวะ
ไปอยู่ไหนเล่นไหนเนี่ย
ไม่รู้กะว่าจะแวะบ้านนี้ก่อนอ่ะ
งั้นก็แคมป์บ้านนี้เลยป่ะล่ะ
โอ้สภาพเหมือนโดน red zone อ่ะ
น่าจะใช่
ใครมัน ใครมันขุดหลุมตรงนี้วะ
red zone red zone
ไอ้ปืนกระสุนก็ไม่ค่อยจะมี
เฮ้ยมีกิฟต์แนวตั้งมีใครเอาปะเนี่ย ตรงนี้มีศูนย์เขียวนะ
ไม่เอาแล้วครับ เกี่ยว
ไม่มี
ศูนย์เขียวโคตรเยอะอะ
เยอะมากแต่กูใช้ลูกเจ็บอยู่
มีปลอกรุนแรงแค่ เอ อาร์ ด้วย
เปลี่ยนปืนหน่อย
มี magazine เอ อาร์ ด้วยแม็กดำ
เอาเอาเดี๋ยวไปเอา
มี red dot ด้วย
ตอนนี้แล้ว
ไม่มี ผู้สัจจะ ท่านทำแล้วเขาบอกอ๋อลูกอนุมานใช่ไหมครับ
มียา มีใครเอาปะ
แล้วก็
พวกยาแก้ปวด พวก first aid อะไรพวกเนี้ย
ทำพิธีโดยหลวงปู่ศิลา
เดี๋ยวค่อยไปเอา
คือกูมียาแก้ ปวดเก้ากระปุก กูมียาน้ำสิบเอ็ดกระปุก
รู้
มีอักด้วย
ไม่มีทาง รูปที่ท่านดังขนาดนี้แล้วนะ
เอานะกูว่ากูต้องไปถอดภาษาไทยออกก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ย มาเสียงรถ
การสร้างจริง แม้แต่ผมยังไม่เหลือสักองค์
ถอดภาษาเลยเหรอ
เออปกติแล้วเวลากูเล่นกูทำแบบนี้ตลอดเลยนะถอดภาษาไทยออกไม่งั้นมันเล่นไม่ได้เว้ย Windows มันจะปรับเป็นแบบเป็นภาษาไทยให้อัตโนมัติอะงง
ยังไม่มี
มันก็จะบอกมึงก็เป็นคนไทยมึงก็ใช้ภาษาไทยสิวะ
เชี่ย กูไม่ใช่คนไทยอะดิกูเป็นคนเขมรนะ
report ออกไป
เชี่ยมึงมันเหยียดเชื้อชาติเห็นป่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> เออ
คนไทย
เออ
ไทยมัสไดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงเหยียดเชื้อชาติอะไอ้เหี้ยเราแบบร่วมรบหลั่งเลือดกันมาขนาดนี้อะ ทำไมถึงไล่กันได้วะไอ้เหี้ยพอความจริงถูกเปิดเผยอะ มึงมาทำอะไรกันเนี่ย
ไหนว่าแม็กดำอยู่ตรงไหนนะ
โอ้โหยไอ้ชายไม่ถามพรุ่งนี้เลยล่ะไอ้ชิบหาย แม็กนับอยู่บ้านหลังที่กูโดดมา
ได้จำนวนมากมายมหาศาลและเป็นผู้ประกอบการชาวสิงคโปร์เข้ามาในประเทศไทยได้ยังไง เรื่องนี้กลายเป็นข่าวตั้งแต่
เฮ้ยเราอยู่ขอบวง
เฮ้ยมีแม็กเทพ
วัน
เอส เอ็ม จี เอาปะ มี first aid โอ้ first aid โคตรเยอะเลยเทียบใครก็ได้ซัมวัน
ยาเส้น เวเฟอร์
มาเอากูเลยเหอะ
ขึ้นไปกันไงวะ
ไส้ครีมรสช็อกโกแลตเข้ม
กระเป๋าเต็มแล้วอะ
กระเป๋ากูเต็มอ่ะ เอาปะ
มันยิงกันใกล้มาก
เนี่ย first aid
ของวันที่แล้ว
โอ้โหโคตรเยอะเลย
นะครับปรากฏว่า
มีคนมาเอาไหมเนี่ย
มี
คือมันบินคือมัน
กูนี่แหละ
ยาน้ำเอาไหม
บินอะไรใช่ไหม
อย่างอย่างวันนี้ล่าสุด
ยาน้ำมีอยู่
ไกลโคตรไกลโคตร
ยาน้ำมีกูเก็บ
อะไรวะกูไม่เจออะไรเลย
เนี่ยไอ้แบงค์มาเล่นเซิร์ฟเดียวกับเราปะเนี่ย
อยู่แล้วกองทัพก็มี นี่คือมันมีรายงานทุกวันนะจนกระทั่ง
ของกูเก็บจนเก็บไม่ได้อะเพื่อน
ไอ้แบงค์มึงฟาร์มเป็นปะเนี่ยเพื่อน
มีของอย่างนั้นน่ะเหรอ เก็บไม่รู้จะเก็บยังไงให้พอแล้วเนี่ย
ไอวินมึง อยู่ไหนวะ อยากได้แบงค์นำไม่ใช่เหรอ
ได้แล้วกูได้แล้ว
โอ้
แต่ถ้ามีอีกก็ไอก็ดีไหนอยู่ไหน
ก็มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหโหแม่งอยู่กันที่โล่งเลย
ไหนวะ
สามร้อยเมตร
ไปเดี๋ยวไอ้แบงค์แบงค์ไปไหน
สาม สอง
อยู่ไหน
กูวิ่งตามมึงอยู่เนี่ย
ตรงนี้ที่โล่งที่โล่งมันจอดรถทิ้งไว้แล้วก็อยู่ที่โล่งยิงกันแบบยิงกันแบบอีกฝั่งของถนนน่ะ
เอ้า <laughs>
กูคิดว่ากูน่าจะยิงได้ปะ
เออ
อ่า เราจะไปแจมหรือว่าไง
แน่นอน
เนี่ยแม่งระเบิดกันปุมปามปุมปามไอ้เหี้ย
ไปเหรอ
เป็นไมเคิลเบย์เลย
แบงค์ แบงค์ไปแล้วน่ะ
เฮ้ย airdrop มันตกโคตรเยอะเลยหน้าฟาร์มว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เสียงอยู่แถวนี้
มีคนน็อกคนหนึ่ง มีคนน็อกคนหนึ่งมีคนน็อกคนหนึ่ง ยิงได้ยิงได้ โดนโดน ตาย เหลือเพื่อนมันเหลือเพื่อนมัน
ว่าเป็นการที่โหดมาก
การตรวจค้นนะคะค่ะมีโดรนเนี่ยยี่สิบเก้าเครื่อง
รถฮุนไดเราอยู่ไหนวะอ๋อเราจอดอยู่ในหลุมนี่วะ
ไม่ใช่ ขนาดจะซื้อ
ไอ้แบงค์อยู่ไหนวะไอ้ตัวที่มึงติ๊กอะ
แล้วก็ผลิตทีละเก้าตัว
ไม่เห็นไหม
ปอด
ที่
ตรงนี้ใครอ่ะเฮ้ยเนี่ยกูเห็นคนอยู่เห็นหัวคนอยู่เนี่ยตาย
ใช่
ยิงหัว
มีกระเป๋าตรวจจับสัญญาณสามแปดอัน
เดี๋ยวกูไปเอารถมาให้แป๊บนึง
อ่า
เป็นกระเป๋านะ
ทีนี้ท่านผู้ชมดูนะยี่สิบเก้าเครื่องผมลองทดสอบฟังเสียงที่ผมส่งให้ก็รับสิบแปดลำอ่ะโดรนทิ้งระเบิดอ่ะ ผมต้องใช้เวลาในการตรวจ
มี เอ็ม เค สิบสอง ไหมถ้าเจอบอกหน่อยนะ
นี่แปลว่ามันเป็น ยิงผิดตัว
ไม่ได้ เอ็ม เค สุกี้เอาไหม
เอ๊ะทำไมสโมกมันมีเพิ่มวะ
มีบอร์ดไง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เข้าวงเข้าวง ไม่ถึงหนึ่งนาที รถน้ำมันก็จะหมด
ไม่มีถังน้ำมันด้วยไม่ได้เก็บมา
ไม่เป็นไร เนี่ยไอ้รถคันที่จอดทุ่งหญ้าด้านขวามือมันมีคนอยู่นะ นอนอยู่ตรงรถอะ
เมื่อกี้ยิงรถไปจะระเบิดแล้วควันขึ้นเลย
โอ้โหแล้วหมอกบีบบนเขาเหรอเอาไงจะจะเล่นบ้านล่างบนบ้านล่างซ้ายมือเราอะที่เป็นเนี่ยเป็นโกดังเป็นเห็ดเพาะเป็นโรงเพาะ
ใช่ไหมมีของนะจะได้มีของ
หรือว่าหรือว่าจะขึ้นไปฟาร์มบนเขาเอาไงขึ้นไปเล่นบนเขาเล่นไหน
ใช่ไหมตอนที่มึงติ๊กอะเล่นตอนที่มึงติ๊กดีกว่า
โอเค แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องวิ่งขึ้นอ่ะแล้วคนที่มันอยู่บนเขาแบบนี้อ๋อไอ้เหี้ยนั่นไงเห็นละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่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 ต้องรีบเสียถ้าเกิดบ้านบ้านบ้านต้องวิ่งขึ้นอ่ะเราอยู่ข้างบนเราเรายิงได้ มีคนอยู่บนหลังคาด้วย
ยาน้ำแป๊บ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คนหนึ่ง เอ้ยยิงไม่ทันยิงไม่ทัน
ถอยมาถอยมาถอยมา
กูจะยิงหัวมันแต่ว่ายิงไม่ทัน มันยิงหัวก่อนเอสมา
และสิงคโปร์จะ
ไม่ต้องสปาสโมกก็ได้เปลือง
ยังไม่รู้
มันไม่มีคนขึ้น ถ้าเกิดมีคนขึ้นมาชาร์จเดี๋ยวไอ้แบงค์บอก
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างคือ
ไม่ยาปะยากูมีน้อยมากเลย
มี มีกูมียาเอาวะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่
พอพอเล่นอยู่
ของเข้า
ใครเข้า
ไม่รู้อ่ะ มันมันมีเสียงรถอ่ะ มาแล้วมั้ง
และระบบ
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
โอเคโอเคหน้ากูหน้ากูหน้ากู
เปิดกี่อันวะน่ะ
หน้ากู เจ็บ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  ปาระเบิดได้ปาระเบิดได้ตรงกูเลยตรงกูเลยตรงที่กูน็อกเลยมันปั๊มยาอยู่
เรื่องโดรนไม่ใช่เรื่อง
มันปั๊มยาเสร็จแล้ว มันหนีมันหนีมันถอยมันถอย
โดรนมันใช้หลายจุดประสงค์ การเกษตร
ขอโทษ
โดรน
ไม่เป็นไร
เออใช่ โอ้ยเหี้ย
อาจารย์ก็เลยกักตุนของด้วยเหรออาจารย์
มันอยู่ตรงที่ไอ้คิดตายเลย อยู่หลังไปหน่อยอยู่เลยที่คิดไปหน่อย
ไอ้แบงค์โดนเข้าหลังได้นะเนี่ยกูนึกว่ามันมึงจะแจ้งตำรวจให้เวลามีคนมาไอ้สัส เหี้ย
อ๋ออ๋อ
เผาตัวคิด มาแล้วเนี่ย เยอะไป
ถูกเก็บไว้ที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กรม สอบสวนกลางเพื่อ
สองตีว่ะ
ความถี่และเอกสารที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีการอ้างว่า เจ้าของเป็นชาติเอ่อเป็นชาวสิงคโปร์มีกรรมการเป็นชาวไทยด้วย ประกอบ
ไม่ใช่ก็ตีเดียวกันนั่นแหละ
ผลิตเรื่องนี้โดยเฉพาะคืออุปกรณ์และ โดรนเป็นการเฉพาะ ปรากฏว่าคุณไกรรัตน์
ไอวินโดนยิงแล้วเหรอ
เฮ้ย
วิริยะ
เหี้ยกูตายไปแล้ว
มันตายห่านานแล้วไอ้ ทุกคนตายห่าหมดแล้วไอ้แบงค์ ปกติมีมีมีสไตล์เดียวเหรอหรือว่ามีหลายสไตล์วะ
บริษัทที่เบื้องต้น
อืมไม่รู้อ่ะ
ชิ้นส่วน
ชิลอน ชิลอน sport car
อุปกรณ์ทางสื่อบริษัทมีการมาประกอบเองและ
ชุดเต็มชิลอน โอ้ทองเหรอ
มีการ
ว้าว
ขอแทรกคือความ ความผิดฐานเข้าใจเป็นทางการอันเป็นการกระทำว่า
เฮ้ยอะไรเนี่ยกิจกรรมวันที่หนึ่ง
เบรก
อยากกินข้าวอ่ะเพื่อน
ไปสิ อ่ากูกดยกเลิกให้อ่ะ
มูนไนท์
โอเคเดี๋ยวกูไปซื้ออะไรกินก่อน
อ่ะถ้างั้นกูก็ไปด้วยนะเนี่ยหิว
โอเคงั้นกูจะได้ไปหาอะไรกินด้วย
เออ
เกิดอะไรขึ้นได้เพื่อประโยชน์ของความมั่นคงแห่งชาติและขอเชิญ
What
ติดตามข่าวสารทาง
Phantom Chrome Black
เพราะความ
เชี่ยสียังสวยเลยวะ
มากที่สุด ฝ่าฝั่งตรงข้ามจากการเผยแพร่ข่าวอย่างรวดเร็วในเรื่อง คุณไกรรัตน์พูดว่า ท่านผู้ชม เพราะโดรน ปืน แต่ถ้าไม่รวมโฮลิคอปเตอร์ก็ผิดไปหมดคือ สองร้อยชิ้น ร้อยสิบเก้าชิ้นเป็นปืน และปืนที่โดรนนำเข้าปกติแน่นอนปกติก็โดรนนำเข้าโดรนผลิตโดรนไม่ใช่ผิดเป็นเรื่องผิดปกติแต่อันนี้โดรน เขาจะเอาโดรนผลิตเลย ถ้าเป็นเรื่องโดรนได้แล้วก็